ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน เอสเธอร์บทที่ 3 ข้อ 15 ผู้ถือสารก็รีบไปตามรับสั่งของกษัตริย์ ส่วนกฤษฎีกานั้นก็ออกใช้ในสุสาเมืองป้อม กษัตริย์ก็ประทับและทรงดื่มกับฮามาน ขณะที่เมืองสุสาสับสนวุ่นวาย
สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้เป็นวันที่ 4 ที่เรายังอยู่ในบทเรียนชีวิตของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮามานนั่นเองหัวข้อในเช้าวันนี้นะคะก็คือความใจหินของฮามาน ในเอสเธอร์บทที่ 3 ข้อที่ 15 นั่นเองนะคะเราจะเห็นว่าฮามานเนี่ย มีอำนาจในมือแต่ใช้ในทางที่ผิดมีความทรนงตัวนะคะเย่อหยิ่งแล้วก็อย่างวันนี้เองนะคะว่าสิ่งเหล่านั้นกัดกินชีวิตของเขาจนกลายเป็นคนที่มีความใจกระด้างนะคะหรือว่าใจหินนั่นเองในช่วงเวลาที่ฮามานเนี่ยส่งจดหมายส่งสารออกไปนะคะเป็นสารแห่งความตายถึงคนบริสุทธิ์นับหมื่นคนเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกสงสารเขาไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนใจอะไรแต่เขากลับนั่งดื่มกินกับกษัตริย์ด้วยหัวใจที่รื่นรมนะคะมีความสุขสนุกสนานฮามานเนี่ย ถ้าเราคิดเขาเป็นคนที่ช่างเป็นคนที่ใจหินจริงๆนะคะเป็นคนที่ใจร้ายใจดำ คำว่าใจหินนะคะมีความหมายว่ามีใจโหดเหี้ยมมีใจที่แข็งมากไม่ยอม โอนอ่อนนั่นเอง หรือเรียกได้ว่าเป็นคนที่ใจดำคนหนึ่งเลยนะคะเฮเลนเคลเลอร์นะคะกล่าวไว้ว่าวิทยาศาสตร์อาจพบวิธีบำบัดรักษาความชั่วร้ายได้ทั้งหมดแต่ความใจหินของมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนั้นไม่มีทางเยียวยารักษาได้ พระเยซูคริสต์อธิบายให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเรื่องของความมีจิตใจที่เฉยเมยเย็นชาในคำอุปมาในเรื่องของชาวสมาเรียใจดีพระองค์ชี้ให้เห็นว่าชายผู้เคร่งครัดในศาสนาสองคนก็คือปุโรหิตแล้วก็เลวีเนี่ยต่างเฉยเมยต่อความต้องการของคนที่กำลังจะตาย แต่ในขณะเดียวกันชาวสมาเรียซึ่งเป็นคนต่างชาติที่ถูกเกลียดชังยอมเสียสละในการที่จะช่วยเหลือชายผู้นี้พระเยซูจึงตรัสอย่างชัดเจนว่ารักพระเจ้าเนี่ยต้องทำให้เรารักเพื่อนบ้านและเพื่อนบ้านของเราคือใครก็ได้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ดังนั้นชีวิตของฮามานจึงทำให้เราได้กลับมาตรวจจิตใจของเราเองว่าทุกวันนี้เนี่ยเรารักเพื่อนบ้านของเราหรือยัง เรารักเพื่อนบ้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สนิทเท่านั้น แต่ใครก็ได้ที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือและเขาต้องการความช่วยเหลือจากเรานั่นเอง หากวันนี้นะคะเราไม่ได้รู้สึกเห็นใจหรือว่าเฉยเมยต่อการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเวลาที่เขาลำบากและเราสามารถที่จะช่วยเขาได้ก็จริงนะคะ อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนี้นั้นผ่านชีวิตของเราไปหรือว่า เราปล่อยผ่านความรู้สึกนี้ไปเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่อันตราย เพราะความไม่เห็นใจความเฉยเมยเนี่ยกำลังสร้างให้เรากลายเป็นคนที่ใจหินได้ สิ่งที่จะช่วยแล้วก็ละลายหัวใจที่หัวใจหินได้ก็คือคำอธิษฐานและพระวจนะของพระเจ้านั่นเองนะคะคำอธิษฐานจะช่วยละลายหัวใจหินของเรานะคะ ให้ความรักของพระเจ้าเนี่ยมาครอบครองแม้สังคมภายนอกสถานการณ์ภายนอกเนี่ยมันร้าวหรือว่ามันสร้างหรือมันอยากให้เรากลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ เป็นคนที่ไม่กล้าที่จะช่วยเหลือใครก็ตาม แต่ชีวิตในจิตใจของเราชีวิตภายในของเราที่เรามอบให้พระเจ้าที่เราให้พระเจ้าครอบครองเนี่ยก็จะยังเป็นเรานะเป็นลูกของพระเจ้า เราจะยังกล้าในการที่จะยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่น เราจะยังมีความเห็นอกเห็นใจและเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ และมีหัวใจเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์นั่นเอง อย่างที่สองก็คือว่าพระวจนะของพระเจ้านะคะ ให้พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยละลายหัวใจหินของเรานะคะ พระวจนะของพระเจ้าจะเป็นโคมสองเท้า จะช่วยแนะนำว่าสิ่งไหนที่เราควรกระทำสิ่งไหนที่เราจะต้องระมัดระวัง สิ่งไหนที่เราจะต้องดำเนินไป หากเจอเช่นนี้เหตุการณ์อย่างนี้เราจะต้องทำยังไง พระวจนะของพระเจ้านั้นมีคำตอบให้กับเรานั่นเอง วันนี้จึงอยากจะหนุนใจว่าให้เรากลับมาสำรวจหัวใจของเรานะคะสำรวจชีวิตของเราว่าวันนี้เรามีชีวิตเหมือนฮามานหรือไม่ที่กำลังมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นๆที่เราสามารถช่วยเหลือได้ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้หัวใจของเรานะคะ เป็นเหมือนหัวใจของพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ